อันนี้หมดเลย
ใช่ปะ
เออวันนี้นี่หว่า
ที่มึงบอกว่าบ้านมันแคบแล้วมึงกลัว
คนอยู่ตรงนี้มันไม่
อันนี้มีเดียมดีหา
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นไอ้เหี้ยผีแน่ๆผีชักว่าวของไอ้แบงค์อะที่ไอ้แบงค์มันเจออะ
ฮะ
เฮ้ยน็อตมันนับเวลาเลยมันไม่รอเฮียอะไรเลยมันนับเวลาเลยน็อต
ใช่ใช่ใช่ ไอ้มึงจำได้ว่าแบบที่เนี่ยผีชักว่าวไงของไอ้แบงค์อะที่เราเจอกันอะมึงไม่อยู่ปะวะตอนเนี้ย
ทุเรศว่ะ
ไม่ใช่ผีวันอีสานเนี่ยไอ้เฮีย
ทุเรศว่ะ
เอ้ยมันเป็นผีวิ่งอยู่ในห้องน้ำอะ <laughs> มันหยิบชักว่าวอยู่หน้าโถอะกูกับไอ้แบงค์เห็นคาตาเลย
ไอ้ที่นี่เล่นกับไอ้บูนวะ
เข้าไหมเข้า เออใช่ใช่ใช่ น่าจะ
อันเฮียนี่เฮียอะไรเนี่ย
กูไม่รู้กันที่แอบปะเฟิร์สมันแอบโอ้ยเหี้ยแอบไปได้
ต้นอยู่ไหนอ่ะฉัน
อยู่ข้างในแล้ว
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน นี่เลยห้องน้ำที่เกิดเหตุตรงนี้เลยกูจำได้
ผี
ที่เกิด
อุ้ย
ชักว่าว
ไอ้เฟิร์สมันไม่ใช่มัน map เชี่ยบ้านสวยสัตว์
มึงอยู่ไหนเนี่ยน็อต มึงบ้านสวยสัตว์มึง
สวย
กูอยู่ชั้นสอง
อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
กูอยู่ชั้นสองไอ้เหี้ยบ้านอย่างสวยเฟิร์สไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ย Roblox ไอ้เฟิร์ส
ว่าเขาไม่ได้เลยนะเว้ยน็อต
เทียนครับเทียน
เฮ้ยแต่แบบ
<laughs>
โอ้น็อตมึงรวยมากเลยนะเว้ย โอ้โห
พี่ครับจุดเทียนนะคะพี่
โอ้ ไอ้เหี้ย Roblox เฟิร์ส Roblox
กี่ห้องนอนเนี่ย
อุ้ย
เทียนห้องนอนให้ครบเลยนะครับ
อุ้ยถ้าเราได้ไดบ้าน <laughs> เหี้ยจุดเทียน
อุ้ยเหี้ยสัตว์โอ้ยสัตว์
เฮ้ยมันสวยมากเลยน็อต
ถ้าเราได้ไดบ้านผีเนี่ย เออเหี้ยมันหน้าบ้านไดมากเลยเว้ย
ไอ้คิดแต่ตรงนี้โคตรโคตรโคตรกวนส้นตีนเลยอ่ะมึงคิดสภาพแบบ มันดูกวนส้นตีนนะที่เขาไม่รู้อะ
เออ
มีที่แอบไหม
ไอ้ตรงนี้แอบได้ตรงนี้แอบได้ตรงนี้แอบได้
ใครเช่าบ้านอย่างนี้วะ น็อตมึงมาดูดีนะเว้ยคือมึงคิดสภาพตามกูนะคือมึงห้องมึงอยู่ไหนสุดใช่ไหมเสร็จปุ๊บอะห้องน้ำอยู่ตรงนี้เว้ย
เออ อ่า อ่า
คือทุกครั้งที่มึงมามึงจะต้องเดินเข้าห้องน้ำตรงนี้ใช่ไหม
ฮ่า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 
อืม
คือมึงก็ต้องผ่านตรงนี้นะ กูรู้สึกว่ามันดูแปลกๆอะไม่รู้ทำไม
เออ บ้านสยองขวัญเดี๋ยวอันเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่
เฟิร์สจุดเทียนเปล่าจุดเทียนเปล่า
สี่ห้องนอนไหน
นี่นี่
ผมบอกให้อยู่แล้วไม่ใคร
ไอ้เหี้ยจุด
ต้นอยู่ไหนเพื่อน
ไอ้เหี้ยมัน สุดยอดว่ะ
กูอยู่ห้องครัว
สี่ห้องนอน
ที่มันเฟิร์สกูจุด ไฟใต้สายฝนจริงๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะคิดอะคือมึงมีสี่ห้องนอนใช่ไหมแล้วมึง
อยู่หลัง
เออ
จะต้องแบบผลัดกันใช้
บ้านเลยห้องครัว
ผัดกันนอนเลยอะ
ห้องน้ำเดียวข้างบนอะ
ต้นอยู่ไหนนะ
ไอ้เหี้ยออกมากูจะขี้
อยู่ห้องครัวอยู่ห้องครัวอยู่ทางเดินแล้ว
เออเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถอย่าง
โอเค
ห้าห้องนอน
กากเลยไอ้เหี้ย
ห้าห้องนอน
มันมีแต่ห้องนอนอ่ะกูว่า
ไอ้เหี้ยแต่
ลงห้องใต้ดินแล้ว
ไอ้ที่ทางมันหกห้องนอนมึงมีหกห้องนอนในบ้านเนี่ยนะ
ห้องรับแขกไงเฟิร์สห้องรับแขก
น่ากลัวไว้ต้น
ไอ้แขก
โอ้ยเหี้ยตกใจสัสกูเกลียดหุ่นไอ้เหี้ย
<laughs>
กลัวนะกูไปแล้วนะ
เฮ้ยมีเสียงแห่ใครแห่
พ่อม
หกห้องนอนนี่เหี้ย
เฮ้ย
อะไร
ยังไม่ทันนะทุกคน
มันออกนอกบ้านได้
กูกลับบ้าน
ทีม
กูจะมาเอาเกลือเดี๋ยวช่างมันเถอะไม่มีเกลือแล้ว
ทีมทางนี้คือออกนอกบ้านเว้ย
เอาเธอไปไหน
นารูเข้าไปกันนารูเข้าไปกัน
ใครปิดประตูอ่ะ
ไปไปไป
เมื่อกี้ใครปิดประตู
ไอ้น็อตไอ้น็อตกูว่าความผิด
มึงไม่ต้องหันมามองกูไอ้เฟิร์ส
กูไม่ได้กด E เลย มึง
<laughs>
อย่า
ใครพูดปลดไฟขี้แตกไอ้เหี้ย
จะปักปำกูเหรอ
อ่าน็อตน็อตน็อตมึงโดนแล้ว
ใครโกหกกูขอให้ขี้แตก
เอ้ย
แม่ง
ไอ้แต่ผีมันแห้งจริงนะเว้ย
ตรงไหนวะ
เชื่อคุณซินิตี้82ดิ
เออนี่ไงเรายังไม่เลย อุ้ยไอ้เหี้ยมันมี curse ไอ้สัส นัด
ไหน
เนี่ย
เห็นปะ
อ่ะ
ยูเคิร์ด
อันแรกอะ
ไป
ออฟฟิศ
use a cursed object to the person
ไป หากูหาเอ้ยมันมี curse ทุกบ้านเลยกูว่า
สตันผี
โจชาลอน
ได
แล้วก็มีคนรอดจากการโดนฮันต์ตาตาตาไป
ไอ้ต้นมันไปไหนของมันวะมึง
หาต้น
มัน
โดน
ชั้น
ไปอยู่หลัง
ผีฆ่าแล้วป่ะเนี่ย
สอง
บ้านมันบอกว่ามันเจอทางออกหลังบ้านด้วย
ใช่ใช่ตอนนี้กูอยู่ชั้นสอง
เอ้ยเราไปสำรวจชั้นหนึ่งไหม
อ๋อ ฮะ เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอทางไปหลังบ้านแล้ว
ว่าห้องน้ำนี่แหละใช่เลย
เฮ้ยมันลงชั้นใต้ดินด้วยไอ้เหี้ย
ห้องน้ำ
มีไอ้ที่มันกว้างมากเลยอะแล้วแบบมึงคิดสภาพแบบโหห้องนอนแล้วมึงต้องแบบบ้านแม่งแคบมากนะเว้ยนะ
ไอ้เหี้ยประตูนี้มันจะปิดปะตอนล่าแบบว่าปิดไม่ให้เปิดอ่ะ
เห็น
ปิดดิ ปิดหมดดิ
ดี ก็
ไม่แบบว่า
ไม่คิดว่าคงจะโดนหมดหรอกมั้ง
เออน้องมันอาจจะปิดได้ด้วยว่ะในพาร์ทโมมันก็มีมันติประตูเหมือนกันนี่ว่ะ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะปิดเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ปิดแล้วผีมันเดินออกมาได้นะ
เออ บ้านเฮียนี่ดูเป็นบ้านที่ถ้าเด็กเรียนสถาปัตย์น่าจะปวดหัว
ฮ่าฮ่าฮ่า
กูว่าใช่อ่ะแค่กูไม่ได้เรียนอะกูนั่งดูยังปวดหัวเลย
อุ้ย
เฮ้ย เสียงกิ๊ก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 ใครทำวะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
สาม
ห้องไหน
ห้องมึง
สาม
ห้องไหน
อยู่ไหนอะห้องนี้มึงอยู่ไหนอะไปต้นเอ้ย
อุ้ย EMF
น็อตมาเร็ว
เฟิร์สเราเข้าไป
ห้า EMF ห้า
ห้าใช่ไหม
อีเวห้าโอ
ห้าคืออะไรวะ
มึงอ้ยู่ไหนอะ
น็อตด้านหลังน็อตด้านหลังเดินมาน็อตด้านหลัง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สส่องหน่อยดิมีลายนิ้วมือไหม
ได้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 ตรงไหนตรงไหน
ตรงในห้องน้ำอะ
ห้องน้ำ
เหี้ยเหรอ
ซ้ายนี่เหรอ
ซ้ายมือนี่แหละใช่ใช่
เราเคยเดินผ่านแล้วเหรอ
อ่าได้ได้ได้
ใช่มันสามยาวเลยเธอ
เอาใครกูติดอะไร
มันไปแล้ว
มีปะ
กูไม่มีอะไรนอกจากไฟฉายเลยว่ะกูลืมหยิบ
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็น
เนี่ยมันดับไฟเมื่อกี้
อ่าได้จุดใหม่กูดื้อ ปิดไฟแล้วมึงได้ปะจะได้เช็ค
อ่ะ อ๋อเออน้องมันต้องปิดไฟ
ไม่ใช่เอากล้องไปส่องไหมอะ
เออไม่เห็นนะไม่เห็นมีเลย
อุณหภูมิ3.6
ไม่ติดลบเนาะต้นมันนะ
ต้องดูอีก
ออกก่อนออกก่อน
เอาไว้วันนี้วะ
เราแบบ reset ก่อน
เออเรากลับไป reset ไปเอาของไปเอาพวกแบบหนังสือพวกอะไรกันดีกว่า
แต่เมื่อกี้ กูเอา EMF EMF
นี่มัน hard เว้ยนี่มัน hard
ไปจ่อเทียนอ่ะมันห้า
แสดงว่า EMF 5 EMF 5แสดงเมื่อกี้ไม่น่าหันเมื่อกี้น่าจะเป็นยังไงก็ไม่หันอยู่แล้วปะ
เฮ้ย
น่าจะเป็น Ghost Event EMF เราต้องการเอาเกลือไปก่อนแล้วกัน เอาอันนี้ด้วยอะไรวะ เอาอันนี้มา
อันนี้มี Banshee Rummage Revenant Shade แล้วก็ยามะ
ไปด้วยเอาไปด้วย
นะให้กลัวไปล่ะ
ลัมเมด
ยามะ
เหี้ยทำไมชื่อมันคนตีนจังวะ
เออ กูอ่านลัมเมดมัน
ลัมเมด กูสนใจอ่ะเดี๋ยวดูไลน์กัน
เออกูก็สนใจเลย ดูแบบ
อ้าวไม่มีใครตามกูมาเลย
ก็หนึ่งก็หนึ่ง
อ้าวต้นอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ กูนึกว่ามึงยังอยู่ในรถกูก็เลยไม่ได้เดินตามโทษทีโทษที
เฟิร์สเอากล้องมาตั้งเลย
กล้องกูไม่ได้หยิบมานะ
ไม่เฟิร์สเอามา
แบบว่าจุดอ่อนก็คือ
เฮ้ย
Ramet do not speed up
อ๋อเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
at sight of victim ก็คือไอ้เหี้ยผีเหี้ยผีกวนตีนแบบว่า มันจะทำให้เหยื่อแบบว่าหวั่นกลัวหวั่นเกรง
หวั่นไหว
แต่ว่ามันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะไอ้
นี่เหรอ
Ramet
กูว่าแล้ว
ห้องนี้เหรอ
ทำไมอ่ะเหลือขึ้น
ไฟดับเลย
มันปิดไฟเมื่อกี้
มันมาดับไฟที่เฟิร์สจุดไว้
เฮ้ย
ห้องนี้เหรอ
งั้นถ้าผีช่วยอยู่ห้องนั้นเดี๋ยวกูหา curse เล่นนะ
เฮ้ย
ถ้าห้องนี้จะได้วางสมุดเลย
วางเลยวางเลย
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 เห็นว้าวไฟเช็ดเช็ดโอเค
เอาวางเกลือด้วย
เฮ้ย เสียงอะไรวะอ๋อเสียงโรยเกลือแม่งแกะแกะแกะไอ้เหี้ยอยู่บนหัวกู
เจ๊เจ๊เจ๊ สเลดติดคอ
เขียนแล้วป่ะน่ะ เสียงเมื่อกี้
เหยียบแล้วปะไม่เหยียบ
ไม่มี
เขียน
เฮ้ยมีแมว
ผีไม่
ก็ยัง
ด้วย
เล่นเลยจ้ะ
ไหน
มีแมวด้วยพวกมึง ลงมาลงมา
ไหน
ไหน
แมวดำไปเหี้ย
ไหน
ไหนไหนอุ้ย
ข้างบน
ไหน
ไหน
ข้างบน
<laughs>
อุ้ยอ้วนจังอะ
เฮียน็อต
อุ้ยตกใจ
แต่มันทันนะไอสัตว์
ไอ้ปวด
<laughs> เขียนพวกรู้ดีจริง <laughs>
ฮะ ชื่ออะไรนะโจ
เอานี่ไปโยนแม่งเลย
โจ
โอ้เฮีย
ชารอน
ทาโร่
แม่งขึ้นเก้าแสดงว่าเมื่อกี้มันทำเฮียอย่างแน่เลย
มึงลืมกดเปิดกล้องไอ้เพิร์ด
อ้ากูลืมเปิดกล้องน็อตเลยไปเปิดกล้องกันดีกว่า
เอา <laughs>
กูไปวางกูลืมเปิด
ไอ้เฟิร์สปะ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูวาง เฉยๆนะ
ลืมเปิดกล้อง
เมื่อกี้ผี
มัน
เสียเชื่อ
เหมือนจะ
ต้องเปิดด้วยเหรอปกติมันไม่ต้องเปิดก็ได้นี่
นิดนึงอะ
มันต้องเปิดมันต้องเปิด
อะไรนะสักครู่
เอาเกมมาตบยิงกับฮาร์ดมวยว่ะ
เพราะเกม Roblox มันไม่สมจริง
ส่งจริงมาเร็วเนาะกูกลัว
มันไม่สมจริงมันไม่สมจริง
เอาไปเปิดให้หน่อยกูกลัว
โรบ็อกมากกว่าพาโมอะ
อะไรอะไหนอะ
อ่าน่าเห็นไหม
ตัวมึงบังกูอะ กูต้องกดเปิดไง
<laughs> คุณเดินถอยมาแล้ว
เอา เอากูวางผิด อ่ะ เปิดแล้วมั้งไป
มันไม่เห็นนะยังไงก็ไม่เจอจริงๆอ่ะ
ไม่เปิดดิ
fingerprint ตัดทิ้งได้เลย ยังไงก็ไม่เจอจริงๆว่ะ fingerprint อ่ะ
กล้องยังดูไม่ได้นะ
เปิดแล้วนะต้น
ก็ยังดูไม่ได้โอ้ยน็อตมึงไม่เป็นงานเลย
ยังดูไม่ได้
มึงทิ้งไฟฉายทำไมเนี่ย
ก็กูของเต็ม อ่ะ อ่า
เอา
ตอนนี้
วางยัง
กด F นะ
กดเอฟบางเหรอ
F F F F
อุ้ยเหี้ย
หันไปมุม
กล้องดูได้แล้วกล้องดูได้แล้ว
<laughs>
มามุมดีๆแล้วกด F กด F ทีเดียวพอแล้วออกมา
อุ้ย เหี้ย
ได้ยัง
ไอ้ต้นมา
ได้ยัง
มาถอยมาได้แล้วได้แล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แต่มันไม่เหยียบไม่ทำอะไรเลยนะแต่
มันอาจจะเป็นเวทไง
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
แต่เวทไม่มีใช่ปะ
ไม่มี ถ้า EVS 5ไม่มีเวรนะ
<laughs> โดนไอ้น็อต
โดนอะไรโดนอะไรไม่ลกด้วยซ้ำไอ้ต้น เวทไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
หรือผิดห้อง เพราะว่าไอ้ยามะมันชอบ
เออหรือที่ช่อง
roam นะ
เท่าไหร่นะ
ยามะมันชอบ roam อ่ะ
คือยัง
แล้วก็ is ยามะ make it very difficult to collect evidence อะ
แปลด้วย
คือมันจะเก็บหลักฐานยากกับไอ้ยามะ
สู้ๆนะครับทุกคนผม
มันยังไม่ทันเลยนี่
ไม่ไหวละกูแดกข้าวละ
ใช่ไหม
หิว
โอเค ในกล้องไม่มีอะไรเลย
เออไม่มีอะไรเลย
นี่คือเราจุดไฟอยู่ปะ
เปิดกดในวิชั่นแล้วใช่ไหม
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วดูได้ดูได้ชัดเจ๋วเลยเพื่อน
ไม่มี
เฮ้ยทำไมไม่เชื่อคนดูกล้องก่อนว่าเสียเจ้า
<laughs>
อืม หิว
อะไรอ่ะ
มึงกินข้าวโชว์ผีไงผีอะไรเอามึงไปอยู่ด้วย
งานผีอยากรู้ว่ากินอะไรอยากเผื่อจะไปกินด้วยอะไรเงี้ย
ฮ่าฮ่า
ว่าไงต้นมาทำอะไรน้อง
มาจุดไฟ
เฮ้ยขยันจังอะ ร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอน้อง
เอามึงปิดประตูทำไม
ปิดประตูด้วย
มีออกปะ
น่ะ
ไม่เห็นไม่มี กูว่าผิดห้องกูว่าเป็นอาจจะเป็นยามะที่แบบมันชอบ roam อ่ะ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
ใช่ใช่ใช่แบบมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะโรมมิ่งไปเรื่อยๆติ๊กยามะละ รอไว้ ว่าผิดห้องจริงนะเนี่ย
หรอ มันจะไปไหนได้
ไม่แบบ มันอาจจะย้ายห้องอ่ะมันอาจจะย้ายห้อง มึงว่าไง ไอ้โลน
ว่าอร่อยเลย
ไอ้เหี้ย
เราจะรู้ได้ไงว่าห้องไหนห้องไหนมี
ไม่รู้อะเราต้องไปหาใหม่อะ
ส่วนใหญ่ก็ temperature นะถ้าเกิดว่า temp มันแบบว่าศูนย์จุดอะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็น่าจะค่าห้องนั้นอะถ้าเป็นศูนย์ชัวร์กว่า
ไปเราพร้อมเลยยัง
เฮ้ย
หืม
ห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่นเกิดอะไรขึ้น
อะไร
ข้างบน EMF ไม่ให้ดูกล้องเหรอ
อ้าวแล้วมึงย้ายกล้องเหรอ
ไม่ EMF ดังไม่ให้ดูกล้อง
EMF ดังเราก็ดูไม่รู้เรื่องอยู่ดีคือมุมกล้องมันไม่ลงที่ EMF ไง เอามึงลองดูดิ รู้เรื่องไหมอ่ะ
มันไม่เห็น EMF
กูหา EMF ไว้ตรงไหนวะ
ใช่มันไม่เห็น EMF เว้ย
กูเห็นแต่มี
เสียงประมาณเนี้ยมันอาจจะสี่ด้วยซ้ำมันไม่ห้าเสมอไป
เมื่อกี้ห้องนั่งเล่นอุณหภูมิ7เว้ย ต่ำกว่าห้องบนอีก
อ่าก็มีสิทธิ์ ไอ้ข้างบนสามไม่ใช่เหรอ ที่มึงบอก
เออว่ะ มันแบบ3แล้วก็13 16เนี่ย แต่ตรงเนี้ย6ไอ้ตรงนี้มี
อ่าถ้ามันลงสอง
เรามีรอยเหยียบด้วย
อ่าเนี่ยอาจจะต้องย้ายห้องมาห้องนี้แล้ว
เฮ้ยเสียง
น้ำเปิด ย้ายห้องย้ายห้องไปเอาของมา
ตรงไหนวะ อ่า
เสียงเปิดน้ำหมอมันมีเสียงเอ้ย
ใช่ใช่
ไปปิดประตูผีเล่นเหรอ
ไม่ปิดประตู ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลย
เปิดชั้นบนอ่ะชั้นบนประตูปิด
ไม่นะไม่มีใครขึ้นนะ อะตอน
ใช่ใช่อีเวนต์ดังไง
นัด
มึงว่าไงมึงว่าระหว่างเหยียบพื้นกับปิดประตูข้างบนมึงว่าอันไหนผีทำได้มากสุด ข้างบนลมอาจจะพัดไง
เชี่ยสิ EF ข้างบนดังเลย ว้าว
เฮ้ยประตูห้องนั้นปิดมึงเห็นปะคาตากูเลย
ตรงไหน
ไอ้ห้องนอนตรงนั้นน่ะ
แต่กูเห็นผีตรงนี้
หน้าประตูเปิด
กูเห็นผีห้องนี้
ห้องไหน
เนี่ยห้องขวาเนี่ย
ใช่หรอ
แวบๆมันมาอะไรกูหลอกกู
ผีจริงเปล่า มันสามห้องเรียงกันเลยอะตรงเนี้ย
แต่ว่าอุณหภูมิปกตินะตรงเนี้ย
เปิดกินอะไรแบ่งด้วยดิ
เอาไง
EMF อยู่ไหนวะ
อยู่ในห้องน้ำอะ
น้ำมันเปิดด้วยปะเพราะว่า
น้ำ
เปิด
เสียงเข้า
เปิด
เปิดเปิด
กล้อง
ใช่น้ำเปิด ตัวขาวไปไหม
อ่าถ่ายไว้แล้วก็ปิด ปิดได้ไหม
ปิดได้เลยเหรอ
ปิดเลยปิดเลย โอเค เฮ้ยเฟิร์สเฮ้ย
อีกแล้ว
เหยียบเหรอ
มันปิดไฟมันดับไฟ
อ๋อ
กูจุดใหม่เลย
เขาเปิดไว้แล้ว ไอ้เหี้ยมึงเปรี้ยวซ่าแต่ผีก็ออกมา
อืมลืมไปเช็คไว้
ไม่เท่า
แล้วก็
ถ้า
คนพังอุยจ้าบอดหรอก
ถ้า ถ้าจะอย่างเงี้ยก็คือชัวร์แล้วว่าอยู่ห้องนี้แล้วก็ไม่เจอ ghost orb ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เอาเหรอแล้วห้องข้างล่างอะมันเหยียบนะ
ห้องล่างมันเหยียบ ก็ใช่อ่ะ เอางั้นมึงเอามาวาง
เนี่ยสอง สอง
อ่ะลองเอามาวางทำไมผีมันแบบมันติดชั้นเหรอไอ้เหี้ยมันติดฟอร์เหรอ คือแบบว่าหลอกชั้นล่างอยู่ชั้นบนเงี้ย
เออ ปิดไฟด้วย เอ้าเปิดน้ำอีกแล้ว
มันเปิดน้ำอีกแล้ว
เอามา เออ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  เดี๋ยว ถ้าตัด Ghost Orb ก็คือจะมียามะ ตัด fingerprint ก็จะคือยามะเลย
เดี๋ยวพักทำอะไรได้
ยามะมันจะชอบย้ายห้องตัวเองอยู่ไปเรื่อย
โลมโลม
ๆใช่
เออยามาแหละ
เออ
ตัด fingerprint กับอะไรนะกดออฟ
ก็อุณหภูมิต้องศูนย์นะทางนั้นนะ อืม แต่ไม่ฟีดเลยนะ
ก็ใช่มันไม่ถึงขั้นฟีดอ่ะ
ยังไม่เคยหันเลยนี่
เออมันยังไม่หันเลย ไอ้สมองมึงกับกูนี่จะหมดแล้วนะไอ้ต้น
งั้นลองเปลี่ยนกล้องไหมเอากล้องมาไว้ข้างล่าง
อ่ะได้ได้ได้มีเหตุผล ไป
มัน
เปรี้ยว
อืมใช่ใช่รสชาติมันเปรี้ยวๆแปลกๆน่าจะเสีย
เปรี้ยว
แย่ว่ะ
เดี๋ยวกูลงไปหา
ใส่น้ำส้ม
อ่ะ
fingerprint ข้างล่างด้วย
สายชูเยอะไปเปล่า
มึงต้องทิ้ง
เอากล้องไปไหนอ่ะ
ย้ายย้าย
อุ้ย ผีปิดประตู อ๋อ
อ้าวแล้วทำไมกล้องอยู่ที่มือกูไอ้ต้น
ฮะ
กล้องอยู่ที่มือกู
มึงดูนะกูเปิดกล้อง
อ้าว
กูเก็บกล้อง
<laughs> ไอ้แล้วกล้องอยู่ที่มือกูไอ้เหี้ย
วางได้ปะ
มึงถือกล้องยังไงของมึงเนี่ยวางได้
เอ้า
เนี่ยวางแล้วเอา
เพื่อที่อะไรวะ
อะไรเนี่ย
เกิดขึ้นเลยเกิดอะไรขึ้น 0.4อุณหภูมิ 0.4 น็อต
อ้าว
0.04 0.03 0.02 0.01 0ติดลบติดลบ
มองกล้องเห็นไหม
ติดลบติดลบติดลบ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มุมนี้มองยากไปหน่อยอยู่หลัง
โอเคโอเค
นะ
ทีวี กวงติงเหรอ
อุณหภูมิติดลบ
เฮ้ยยามะแบนชีไอ้ต้น หัวยามะชัวร์
เฮ้ยได้ยินปะเนี่ยมันมองยาก
เออ
เฮ้ย
มันมีสองอันอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วแล้วแป๊บนึง กำลังนั่งติ๊กนั่งวิเคราะห์กันอยู่
มันมี fingerprint กับ spirit box
ที่เราควรหาสองอย่างใช่ป่ะอ่ะไป
ใช่ เอา fingerprint มาก่อนดีกว่ากูว่า
มี fingerprint เหรอ
กำลังหาอยู่ ไอ้เหี้ยบั๊กเด็กกระจายเลยว่ะ ไอ้ต้นมึงอย่าสับของไอ้เหี้ยมันหลุดมือกู
คนที่ตรวจอุณหภูมิกูหายไปไหน
ไอ้แล้วทำไมกล้องอยู่ในมือกูมึงถือกล้องทำเหี้ย
อะไรเนี่ยน้องทำอะไรกัน
ไอ้ต้นมึงวางกล้อง
มาวางพื้นทำไม
ไอ้เหี้ยมือกูดูดของไอ้เหี้ย
ฮะ
กูถือไฟฉายสองอันไอ้ต้นมึงดูดิกูถือไฟฉายสองอัน
What the fuck เกิดอะไร
ไอ้เหี้ย
แล้ว
ขึ้น
กล้อง
กล้องอะ
เข้ามือกูไอ้ต้นไอ้เหี้ย อย่าไปยุ่งกับกล้อง
เออ
ไอ้เหี้ย Roblox บั๊กเยอะไอ้สัส
เดี๋ยวนะ
อืม
ไอ้เหี้ยต้นกล้องเข้ามือกู
โอ๊ย
กูกดเก็บของไม่ได้เลย
วิ่งออกไป
มึงอย่ากดจับของไอ้เหี้ยโคตรทุเรศเลย
อ๋อนี่ไง อยู่นี่อยู่นี่เจอละ ปาน็อตมา
เฮ้ย
ไปเอาแค่สีม่วงถ้าวนเก็บเลยปะ
มึงไปไหน ได้ได้แท่งสีม่วงเก็บได้ไป ไอ้เหี้ยกูเท่แบบมีไฟฉายสองอัน
EMF อยู่ไหนวะ อุ้ย
เฮ้ยประตูห้องนี้ปิด
EMF เท่าไหร่วะ
สี่ ไอ้ต้นปิดประตูตรงนี้เหี้ย กูนึกว่าผีล่ามึง เก็บมา
แท่งสีม่วงเก็บไม่ได้
เหรอ
เออ
งั้นก็ไปกลัวไฟฉายเอาดีกว่า ต้นมึงประตูปิดมึงจะตายไหมไหนเหี้ย อ๋อ
กูปิดประตูเอาตัวเอง
ตัวมึงติดกูก่อน <laughs> ไอ้อย่างเหี้ย
เออ
กูทิ้งอุณหภูมิไปแล้ว
ไปเอ้ายังไม่ออกเหรอ อ่าไป
อ้าวกล้องอยู่ไหนอะ
มาทำอะไร
กล้องไปไหนอ่ะ
นี่ไง ข้างหน้ามึงอ่ะต้น ข้างหลังตรงเนี้ยเออตรงที่น็อตเดินอ่ะ
จอกูไม่เห็น
อ๋อไอ้เหี้ยไม่เห็นว่ะไม่เห็นกล้องแล้วว่ะต้น
เออ
แย่แล้วว่ะบั๊กกระจุยกระจายเลยเหี้ยเกม
กูไปทิ้งไฟแช็กไว้ตรงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
มึงไม่ทิ้งไฟแช็กไว้ข้างบนเหรอที่มึงบอกรอจุดอ่ะ
ในรถหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมึงหาจริงปะเนี่ยไม่ล่าไม่อะไรเลย
เออ อ้าวอืม เอ้ยตรงนี้ปะเนี่ย
ไว้กินข้าว
ไปไปไป
ไม่มีวะ
ไม่ได้อยู่ชั้นบนเหรอ
ไม่มี เอ้าทำไมกูเปิดกล้องไม่ได้
อ้าวเออว่ะน็อต
ไอ้น็อต
หืม
เอากล้องไปไหน
ไปเปิด กล้องไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมกล้องอยู่ในมือกูอะ แล้วมึงเปลี่ยนของเป็นกล้องทำเหี้ยอะไรต้นไอ้ยกูถือของสามอย่างในมือเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ มึงดูมือนะ
กูถือของทุกอย่างในมือกูอะ
ไม่ แล้วไปวางเมื่อกี้กล้องมันยังไม่ได้เปิด
ไอ้เหี้ยมึงสับของต้นมึงสับมืออะต้น สับของกดคิวสับนั่นแหละไอ้เหี้ยกล้องขึ้นมือกูคุย
ไอ้เหี้ยเหมือนพาร์ทโมเลยนะพักเหมือนกันด้วยไอ้เหี้ย
คือแบบไอ้เหี้ย
ไปวางไว้ข้างล่างนี่
คือไอ้ต้นอะเป็นคนหยิบเว้ยแต่ว่า
ไปวางยัง
วางไว้หน้านี้อยู่วะ มึงสับของให้กูต้น
ไม่ขึ้น ดูไม่
อ่ะวางละ
ดูได้
ไอ้เหี้ยมึงสับ
เฮ้ยไอ้
แล้ว
ของ
เหี้ยน็อต
ฮะ
เปิดทีวีข้างล่าง
เหรอ
เอามาวางเลยเอามาวางเลย
ไหน
อุ้ย อุ้ย
กดเปิดยัง
แล้ว
มองเป็นกล้องวงจรปิดเลยกู
อ่ะ
กับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
กับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกวนติง
กูพร้อมละ
กดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มามาแล้วมาแล้วกูมาสมทบละ
เออเฟิร์สช่วยดูกับ
ไอ้เหี้ยอย่างทุเรศเลย
กูหน่อยว่ามุมกล้องแบบนี้มันได้ใช่ไหมนะ
ไหนไหนไหน
เฟิร์สคือกูถือของสามอย่างอยู่ในมือแล้วตอนเนี้ย
ได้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 
<laughs>
เจ๋งดีว่ะ
กูถือไฟฉายกูถือแบบของลายนิ้วมือ
ได้อยู่นะ ได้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 
แล้วก็กูถือไอ้เหี้ยกล้องอ่ะ
ไม่ไหวเราจะไม่เห็น Ghost Writing เลย
อย่างน้อยๆ
ไม่กล้องไม่ต้องโลภขนาดนั้นมีอยู่กล้องเดียว
ก็ดูสปิริตได้อยู่
มันโลภไม่ได้มันโลภไม่ได้
อยู่ตรงไหนอะน็อต
เราต้องซื้อกล้องมากกว่านี้
มีตังค์อะไร
น็อต
มันไม่เคยหันเลยนะ
มึงวางกล้องตรงไหน
ฮะ
วางกล้องตรงไหน
กูวางกล้องที่พื้นเลย มึงอย่าพยายามไปเล่นกล้องนะไม่กูไม่รู้ว่ามือกูมันจะดูดกล้องมึงอีกเมื่อไหร่
อ่ะได้ได้ได้กูไปเล่นเลย
<laughs> คือตอนนี้มี candidate อยู่เว้ยก็คือข้างล่างตรงนี้กับห้องน้ำข้างบนข้างบนหัวเลย
แค่ดี
เนี่ยกล้องอยู่ที่พื้น
เฮ้ยถ้ามันเหยียบเนี่ย
ใช่มันเดียบข้างล่างเว้ยแล้วไอ้เหี้ยอันนี้ก็ลบอุณหภูมิ freezing ก็ตรงนี้แต่ว่ามันเล่นประตูข้างบน
ถ้างั้น
มันเล่นประตูห้องน้ำข้างบนกูเลยคิดว่าเป็นยามะเพราะว่ายามะชอบ roam
แต่ว่า เออยังว่ายังอยู่เฉยๆอยู่
กูเกลียดการย่อเกมเหี้ยนี่จัง
ปิดไฟดีกว่ากูว่าน่าจะเห็นไอ้นั่นง่ายกว่า
คือเราต้องหา fingerprint เว้ยตรงตอนเนี้ย
แต่ว่ากูวางไฟฉายในมือกูไม่ได้กูจะพูดอย่างเงี้ย
fingerprint ห้องน้ำข้างบนน่ะไม่เห็นเว้ยห้องน้ำข้างบนคือไม่มี
ไอ้น้อง
fingerprint เลย
ถ้าไม่มีเหรอ
ใช่ใช่แต่ข้างล่างอ่ะไม่ได้ดูนะ
ถ้าไม่มีก็ต้องเป็นยางมาปะ
เออ ไฟฉายดู fingerprint ก็ดูไม่ได้เพราะว่ามันติดมือกูไปแล้ว แบบกูทากาวลง
จ้าไปแล้วเราตอบยามาแล้วไปกันดีกว่า
อืมตอบยามาดีกว่า
เออแล้วตอบจากมาแล้วไปอ่ะเออไป กลับบ้านกันดีกว่ากูว่ากูรู้สึกว่ากูจะกลายเป็นแบบแมกนีโตแล้วกูดูดเหล็กทุกอย่าง
คือจะดู Ghost Orb
เข้ามือกูหมดเลย
Ghost Orb ก็ไม่น่ามีป่ะเพราะว่าเกมนี้ Ghost Orb มันไวอ่ะเนี่ยลองดูว่าไม่มีแสดงว่าตัด
ไม่มี เออ
Ghost Orb ได้
กูว่าไม่มีกูว่าไม่มี ไป
เออก็
กลับละไอ้เหี้ย
ยามะเอายามะไป เฮียน็อตเลยสัส
อ่ากูโดนทิ้ง เห็นปะอย่า
เอาทิ้งเอาทิ้ง
เอ๊ะอย่ามาว่ะ
มาจริง
เอาวะ
ไอ้เหี้ยประสบการณ์แบบผู้เล่นแบบเวลเกือบร้อย
เอาวะ
กี่โมง
คือประสบการณ์กับ
โคตรโหด
Roblox